โอ้ เสื้อร้านนี่มีตัวเท่อะวะ อุ้ยมีตัวบูบูคักๆเว้ย
เนาะ
ถามได้นะครับ
โอ้ครับเดี๋ยวขอเบิ่งกันครับ
ครับ
โอ้แจ่มแจ่มตัวนี้
ถามได้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวราคาจักบาทอ้าย
ห้าสิบบาทตัวหำ
โอ้ครับ
ถามได้นะครับ
คอยรอปะ
ว้ายถามเรื่องความรอก็เกือบซ้ำกูพุ่นแล้ว
คุณน่า
อืม ถามได้นะครับ
ร้านตำบักหุ่งเปิดบ่ครับนั่น
เอา ตาแตกบ่มื่นบ่หันไอ้ เขาเจ้าก็เปิดแล้วเนาะมื้อนี้
บ่เห็นแม่ค้าครับ
อ๋อ พวกนี้เนี่ย โอ้ ถามได้นะครับ ยังอีกบาททีนี้ อืม
ถามได้อีหลีบ่อ้าย
ได้
ถามได้อีหลีกันบ่ครับ
อีหลีแล้วเนาะ
อันเจ้าอาบน้ำแล้วบ่
อาบ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพูดอ่ะ
ว้าย อาบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
เออ
วิ โอ้ยนอนอเว้ย
อ๋อ อย่างนอกบัดนี้เป็นหยัง
เอานี่เจ้าอุ้ยบ่ได้ไอ้นี่แบบนี้
อิหยัง
เอา สบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิงเอาไว้อาบน้ำล้างหน้า เอาไปก่อนหานอนเว้นก่อน
บ่ซื้อเสือกูซ้ำ
บัวเหลียว
เป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้อาบน้ำ
เอา
โคตรเหม็นเลยผู้ใหญ่หายจะว่าบ่อ้าย
โอ้พวกนี้ก็กวนตีนกูแท้วะ
เออ
บ่ได้ขายเสืออีกแล้วมื้อนี้ เอาก็ยังดีได้ของฟรีมาอิหยังนี่ สบู่ชิงหลิงเอาก็ยังดีเอา เนาะ บ่ได้ขายผ้าอีกแล้วมื้อนี้มันเอามาตัดไผนี่อันนี้เอา